สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับอากิโกะใน Super Sim Challenge กันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 19 แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตี 3นะคะของวันจันทร์นะ ซึ่งอากิโกะตื่นมาวาดภาพแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเธอวาดรูปที่มีคุณภาพดีเยี่ยมได้ไปแล้ว 6 อันนะ คือเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันว่ารูปนี้นะคะจะได้ดีเยี่ยมอีกไหมอ่ะ พี่เอมี่อยากทำให้มันจบๆไปเร็วๆจังเลยนะคะ นี่คือเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวสิอากิโกะยังไม่เสร็จเลย เธอจะรีบลงไปไหนล่ะ โอ้ยเธอหิวข้าวแน่เลยอะ
Yeba.
เรียบร้อยค่ะ อุ้ยได้คุณภาพดีด้วยนะคะ โอเค อันที่เท่าไหร่นะ อันที่7แล้วดีใจจังเลย แต่ตอนนี้เธอหิวข้าวมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเธอก็คงต้องไปเรียนแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้เธอไปกินข้าวก่อนละกัน โอ้โห รูปสวยด้วยนะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะ ครูโทรมาฟ้องอีกแล้วนะคะ ก็คือบอกว่านะ ระหว่างตอบคำถามอยู่อากิโกะสบถคำหยาบออกมาซะงั้น ทำให้คุณครูถึงกับตกตะลึงเลย ก็มีให้เลือกนะคะ ว่าตายจริงลงโทษได้เลย หรือว่าก็แค่คำพูดเท่านั้นเองนะคะ ก็ควรจะลงโทษนะ เพราะว่ามันเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะอากิโกะได้กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ แล้วเธอก็ง่วงเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเธอตื่นแต่ตี 3นะ พี่เอมี่ว่าให้เธอไปนอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ให้เธอทำปณิธานต่อค่ะ เธอจะไปกินกาแฟนะ พี่เอมี่ไม่ให้กินหรอก ไปนอนจ้า ตอนนี้นะคะเป็นเวลาจะเที่ยงคืนอยู่แล้วนะคะ คืออากิโกะก็ตื่นขึ้นมานะ พี่เอมี่คิดว่านะ พี่เอมี่จะให้เธอวาดภาพเลยนะคะ คือเธอตอนนี้เธอร่าเริงมากเลยนะคะ ก็คือพี่เอมี่จะลองให้วาดภาพสุดร่าเริงนะ ดูซิว่านะคะ จะได้ภาพที่เป็นภาพดีเยี่ยมไหมนะคะ โอเค โอ้โห ภาพสวยมากเลยค่ะ แบบ โอ้โห เย้ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็นคุณภาพดีเยี่ยมด้วยนะ เย้ ดีใจจังเลยนะคะ เหลืออีก2ภาพ อากิโกะ เก็บไปก่อนนะคะวาดต่อเลยนะคะ สุดร่าเริงอีกรูปหนึ่ง ป่ะ เอาให้เสร็จนะคะ คือไม่รู้การวาดภาพดีเยี่ยมนี่คือเขาใช้เกณฑ์อะไรนะ ถึงแบบให้คุณภาพออกมาดีเยี่ยมอ่ะ อุ้ยเธอเกิดอารมณ์มั่นใจอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราวาดต่อให้จบเลยดีไหมแต่ต้องลุ้นน่ะ
Bosa.
เอ้า เปลี่ยนอารมณ์ไวมากเลย ได้แล้วค่ะ อันที่9แล้ว <laughs> เย้ แต่ตอนนี้อากิโกะเข้าห้องน้ำมาอยากเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะคะ พี่เอมี่ให้อากิโกะอาบน้ำเลยนะคะ อย่างพิถีพิถันนะ เผื่อเธอจะแบบมีอารมณ์ที่อยากจะมาวาดรูปต่อนะคะ คือตอนนี้เธออยากคุยอ่ะ พี่เอมี่ว่าให้เธอลองโทรคุยกับใครสักคนนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเพื่อนเธอจะรับสายหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้เป็นตี 4แล้วว่า เดี๋ยวก็ต้องไปเรียนอีกแล้ว
Neil.
หลับอยู่ <laughs> เพื่อนหลับไหนลอง ใครนะ อเล็กซานเดอร์ดิ เมื่อกี้โทรหาบิลลี่นะคะ บิลลี่บอกหลับอยู่ น่ะ ทุกคนหลับอยู่อ่ะ งั้นก็ส่งข้อความไปให้ดีไหมคะ ส่งข้อความให้บิลลี่แล้วกัน <laughs> ลิชชี่หายไปอีกแล้วค่ะ ตามใจแล้วนะลิชชี่ <laughs> หายบ่อยมากเลย โอเค ก็คือตอนนี้ให้อากิโกะส่งข้อความให้เพื่อนก่อนนะคะ เจอกันที่โรงเรียนนะจ๊ะ โอเค พี่เอมี่กำลังจะให้อากิโกะมาวาดรูปต่อนะ ซึ่งเหลืออีกแค่รูปเดียวนะคะ แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะ ซื้อน้ำยาเหอะ โอเค น้ำยา สร้างความมั่นใจนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ อากิโกะเขาก็ดื่มน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่เอมี่ก็ให้เขามาวาดรูปต่อนะ ซึ่งเป็นรูปสุดท้ายนะคะ ขอให้ผ่านนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปโรงเรียนอีกแล้วว่า ตอนนี้เป็นเวลาจะ7 โมงอยู่แล้วนะ ผ่านเถอะ ได้โปรด เฮลมี ช่วยด้วย เย้ เลื่อนขั้นปณิธานสำเร็จนะคะ โอ้โห ดีใจจังเลยนะคะ โอ้โห แต่มันก็ยากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าทักษะจิตรกรรมต้องถึงระดับ10 ซึ่งอันนี้ไม่ยากหรอก แต่ว่าการทำผลงานชิ้นโบแดง 5 ชิ้นนี่สิ โอ้โห เศร้ามาก โอเค คือตอนนี้นะคะ อากิโกะเขามีปัญหาอีกแล้วว่า คือเขาบอกว่าโรงเรียนมันงี่เง่า แทนที่หนูจะได้เริ่มงานหรือใช้ชีวิตของตัวเอง หนูไม่ไปโรงเรียนแล้วได้ไหม <laughs> โอ๊ยตายแล้ว จริงๆ คืออากิโกะเขาก็เรียนนานแล้วเหมือนกันนะ โรงเรียนสอนเรื่องสำคัญกับเราหลายเรื่อง แล้วก็สังคมให้เราเรียนเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จ จริงๆ บางคนไม่เรียนก็ประสบความสำเร็จนะ เอาเป็นว่าโรงเรียนสอนเรื่องสำคัญให้เราหลายเรื่องแล้วกันนะคะ เพราะว่าโอเค ตามนี้แหละ ตอนนี้นะคะ อากิโกะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วเธอก็ง่วงอีกแล้วค่ะ แล้วเธอก็เศร้าสุดๆด้วย <laughs> คือเบื่อจังเลยลิชชี่ โอ้โห ไปให้เธอวาดภาพมา เผื่อจะได้ผลงานชิ้นโบแดงนะคะ โอเค เป็นไหม ดีเยี่ยมเฉยๆ โธ่ ไม่ได้เป็นผลงานชิ้นโบแดง งั้นให้อากิโกะไปนอนนะคะ โอเค ขอให้เป็นชิ้นโบแดงนะจ๊ะ เอาตอนนี้เธอเริ่มง่วงอีกแล้วว่า ทักษะจิตรกรรมของอากิโกะถึงระดับ9แล้วค่ะ เย้ ดูสิ ดีเยี่ยม โอ้ยไม่ได้อีกแล้วว่า ทำไงดี ตอนนี้อากิโกะกลับมาจากที่โรงเรียนแล้วนะคะ พี่เอมี่ก็ให้เธอมาวาดภาพเลยนะ ดูซิว่าจะได้ ผลงานชิ้นโบแดงไหม ดีเยี่ยมอีกแล้วว่า เซ็งจัง ให้เขาขายไปเลยนะคะ ไป ขายเถอะลูก คือรูปพวกนี้ของอากิโกะนะคะ สามารถขายใน Proxy ได้นะคะ ก็คือขายผ่านออนไลน์นั่นเองนะคะ ก็ถ้าขายให้นักสะสมเนี่ย มันจะได้ 187 เหรียญใช่ไหม แต่ถ้าลงข้อมูลใน Proxy เราต้องเสียค่าลง 5 เหรียญ แต่บางทีมันจะได้เงินมากกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองลงดูสัก2รูปมา 2 รูปนี้ดีกว่านะคะ หลังจากลงเสร็จแล้วเดี๋ยวดูว่าถ้าขายแล้วจะได้มากกว่าที่จะขายให้นักสะสมหรือเปล่า เอาลงไปแล้ว อ๋อ เอาลงไปแล้วรูปก็จะหายไปเหรอ พี่เอมี่เพิ่งรู้นะคะ อ๋อ นี่ไง มันจะเข้ามาอยู่ในนี้นะคะ โอเค ลองดูนะ เอารูปนี้ด้วยนะคะ คือรูปนี้ถ้าขายให้นักสะสมก็จะได้ 215 เหรียญนะ แต่พี่เอมี่จะให้ลองลงขายออนไลน์ดูนะคะ โอเค เรียบร้อย 3 รูป เอ้ย อากิโกะเป็นอะไรอะ ไม่สบายเหรอ ทำไมอะ เธอเหมือนป่วยเลยหรือเปล่า เป็นหวัดหรือเปล่า มีทิชชู่ด้วย เป็นอะไร อันนี้มีตัวกระตุ้นอารมณ์ด้วยคืออะไรอะ เฮ้ย เพิ่งเห็น พี่เอมี่เพิ่งเห็นว่า อันนี้นะคะ เป็นการกระตุ้นอารมณ์ เฮ้ย กระตุ้นอารมณ์กล้าหาญไขหน้าคล่องแคล่วปิติ อันนี้คืออะไรอะ เฮ้ย ได้เวลาสนุกไหนลองซิ มันจะเป็นยังไง
Suda.
กระตุ้นอารมณ์ยังไงอะ
Shima.
เฮ้ย ก็จะร่าเริงทันทีเลยอะ
Nea.
ถ้าร่าเริงแล้วเราไปวาดรูปได้ไหมอะ โอเค ตอนนี้อากิโกะก็วาดรูปอยู่นะคะ เอาวาดรูปเดิมอีกแล้วนะ ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นรูปแบบ ดีเยี่ยม ดีเยี่ยมอีกแล้วอะ ขายเถอะ ขายไปเลย อันนี้ขายไปเลยนะคะ โอ้ย ท้อจริงๆ พี่เอมี่ เป็นรูปอะไรพี่เอมี่ดูไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ชิ้นโบแดงด้วย รูปอะไร ตอนนี้นะคะ เป็นวันแห่งเทศกาลเก็บเกี่ยวอีกแล้วค่ะ และอากิโกะนะคะ ก็ไม่ต้องไปโรงเรียนด้วยนะคะ เป็นวันที่โรงเรียนหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นนะ พี่เอมี่ตัดสินใจแล้วนะคะ คือนอกจากจะให้อยู่เตะโนมแล้วอะ <laughs> คือพี่เอมี่กล่าวว่าจะให้เขานะคะ ทำเค้กแล้วก็เป่าเทียน อุ๊ย ได้ไข่ด้วย เฮ้ย เตะนมแล้วได้ไข่อะดีจังเลยนะคะ ไหนลื้อหาชิ้นส่วนก่อน <laughs> เตะนมแล้วได้ของอ่ะ ดีจังเลยอ่ะ คือเดี๋ยวพี่เอมี่นะคะ จะให้อากิโกะมาทำเค้กนะคะ เพราะว่านะคะ พี่เอมี่จะให้เขา โอ้ยนมมาอีกแล้วว่ะ ทำเค้กนะคะ เอาเค้กอะไรดี เค้กมะพร้าวดีกว่านะคะ คือพี่เอมี่จะให้เขาตั้งใจทำปณิธานและ คือมัวแต่ไปโรงเรียนอ่ะมันไม่ได้ทำเลยนะ แล้วคือต้องรอกว่าจะอากิโกะจะกลับมานะคะ โอ้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำนะ เพราะฉะนั้นเรา ให้เขา อุ้ย โมโหอะไรก็ไม่รู้ ให้เขาใช้ชีวิตวัยรุ่นไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ โอ้ยหงุดหงิด ก็คืออยากโตนั่นแหละ คือพี่เอมี่คิดว่าอากิโกะเองเขาก็อยากจะโตแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเคยบอกพ่อเขาแล้วว่าเขาเก่งแล้วนะ เขาไม่อยากไปโรงเรียน <laughs> โอเค ได้สมใจตามนั้นเลยค่ะ ดูสิของพวกนี้พังหมดเลยอ่ะ คือพอมีนมทีไรนะ มีแต่ของพัง ให้พ่อเขามาซ่อมแล้วกันนะคะ ซื้อใหม่บ่อยมากเลยนะ อากิโกะก็ทำเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เอมี่จะให้เขามาเป่าเทียนวันเกิดเลยนะ ยืนบิดอยู่อ่ะ คือหงุดหงิดนะ อยากโตไวๆ อยากทำงานใช่ไหม โอเค เดี๋ยวทำงานแล้วจะรู้สึกนะอากิโกะ <laughs> มา ให้อากิโกะเป่าเทียนเลยจ้า Happy birthday to you นะอากิโกะ เย้ อากิโกะเปลี่ยนช่วงวัยแล้วนะคะ ก็เป็นชีวิตวัยหนุ่มสาวนะ ต้องรับผิดชอบตัวเองนะคะ แล้วก็อากิโกะนะคะ เขามีมารยาทดีนะ แล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ เป็นบวกทั้งสองอันเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อุปนิสัยสุดท้ายที่พี่เอมี่จะเลือกให้เขานะคะ เอาอะไรดีล่ะ พี่เอมี่ตัดสินใจแล้วนะคะ พี่เอมี่จะเลือกเป็นนิสัยดีนะ เพราะพี่เอมี่ก็อยากให้ซิมพี่เอมี่นิสัยดี พูดง่ายๆนะคะ คือเขาก็จะไม่ชอบอยู่กับซิมที่มีนิสัยร้ายกาจนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ อากิโกะเปลี่ยนช่วงวัยแล้วค่ะ
Yipsy.
โอ้โห
Zaba.
ก็เหมือนเดิมนะคะ ยังเหมือนเดิม <laughs> มากินเค้กกันดีกว่านะ เรียกให้ทุกคนมากินด้วยกันเลยดีกว่านะคะ นี่ไง คือเขาบอกว่าให้อากิโกะควรเริ่มศึกษาต่อได้แล้วนะคะ แต่พี่เอมี่ยังนะ เดี๋ยวขอรออีกสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยให้ไปเรียนมหาลัยค่ะ อยากให้เขาเก็บปณิธานได้อีกสักหน่อยก่อนนะคะ แล้วค่อยให้เขาไปเข้ามหาลัยค่ะ อากิโกะเดี๋ยวก่อนดุมันหน่อยไหม กินอาหารคนได้ยังไงเนี่ย ไม่ได้นะ
No.
ห้ามกินนะ
Umbra.
เธอควรไปกินอาหารแมวนะลิชี่ ตอนนี้นะคะ อากิโกะก็ช่วยแม่ทำงานบ้านอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ว่านะคะ เดี๋ยวอากิโกะเขาขัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่เอมี่จะให้เขาไปแกลเลอรี่แคสบาร์หน่อยค่ะ ไปวาดรูปกันดีกว่านะ พี่เอมี่ให้เขาชวนเพื่อนไปด้วยแล้วกันนะคะ เอาใครอะอเล็กซานเดอร์กับ อเล็กซานเดอร์กับบิลลี่จางนี่คือยังไม่โตเลยนะ เดี๋ยวเราก็ต้องตามแบบไป birthday เขา โอเค ตอนนี้ก็มาถึงแกลเลอรี่กันแล้วนะคะ คุยกันก่อนไหมอะทักทายกันหน่อยนะ ชมเชยหน่อย เป็นไงบ้างบิลลี่
Yathuria Palefa.
เมื่อไหร่เธอจะโตล่ะ ฉันโตแล้วนะ จริงเหรอ อเล็กซานเดอร์ เมื่อไหร่เธอจะโตล่ะ
Slufa Clave.
ผมก็ใกล้จะโตแล้วนะครับ
Oh.
เข้าไปวาดภาพกันดีกว่าค่ะ
Sulanoi.
พี่เอมี่ก็ให้อากิโกะมาวาดรูปแล้วนะคะ ขอให้เป็นผลงานชิ้นโบแดงนะ อุตส่าห์มาวาดถึงแกลเลอรี่แคสบานะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไหมอะได้ดีเยี่ยมเฉยเลยอะไม่เห็นได้ผลงานชิ้นโบแดงเลยสักทีนะคะ แบบเบื่อมากเลยอะทำยังไงดีอะงั้นพี่เอมี่คิดว่านะคะ ให้เขาทำทักษะจิตรกรรมนะ ให้ผ่านระดับ10เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเหลืออีกนิดเดียวเองนะ อ้าว อ๋อ ตอนนี้อากิโกะเขาอยากเข้าห้องน้ำนะคะ ลงไปเข้าก่อนแล้วกัน ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ได้ให้อากิโกะนะคะ มาวาดรูปที่ผนังปูนค่ะ วาดภาพปูนแนวธรรมชาติแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวให้เขาวาดภาพไปแล้วก็ให้ผ่านระดับ10ไปเลยค่ะ แล้วค่อยกลับบ้าน ตอนนี้คือโตแล้วนะคะ ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว ดีใจจังนะคะ อยากรู้ว่ารูปจะออกมาเป็นรูปอะไรนะคะ เอ้า มีใครมาคุยด้วย เชิญออกไปเลย อากิโกะกำลังตั้งใจเนี่ย เอามีคนมาช่วยวาดด้วยนะ เย้ ทักษะจิตรกรรมนะคะ ถึงระดับ10แล้วนะคะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เป็นทักษะแรกเลยค่ะ ที่ได้ระดับ10เต็มนะคะ <laughs> ก็ถือว่านะคะ ประสบความสำเร็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะ ทักษะนะ แต่ปณิธานนี่สิ พี่เอมี่กุ้มใจมากนะคะ โอเคก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อากิโกะด้วย แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy นะคะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ